ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับก็หลวงปู่อ่องทิตธรรมโมนะครับ
ค่ะ
เหรียญพรหมยินดี88นี่ถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
จะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับวันที่
8มีนา
8 มีนาคมนะฮะแต่
ค่ะ
ปัจจุบันนี้หลวงปู่ท่านก็ปลุกเสกเดี่ยวมาตลอดอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะพยายามนำภาพที่ท่านเสกเดี่ยวมานะฮะก็บอกคุณต้นว่าให้เอาภาพมาให้ดูหน่อย
ค่ะ นะคะเพราะว่าวัตถุมงคลเนี่ยคืออย่างที่เราแจ้งไปว่าเข้าพิธีเนี่ยหลายพิธีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นช่วงที่หลวงปู่อยู่ที่วัดนะคะไม่ได้ว่ามีพิธีกิจกรรมอะไรเนี่ยท่านก็จะทำการปลุกเสกอยู่ที่กุฏิของท่านเอง
นะครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะเพราะว่าวัตถุมงคลเนี่ยอย่างล่าสุดก็ได้เข้า
ครับ
พิธีพุทธาภิเษกของน้องกุมารด้วย
ใช่ครับ
นะคะพอเสร็จจากน้องกุมารเนี่ยหลวงปู่ท่านว่างท่านก็จะบริกรรมคาถา
ครับ
อยู่ที่กุฏิท่านอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
รุ่นนี้ท่านบอกท่านตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะฮะเพราะถือว่าเป็นเลข88นี่เป็นเลขมงคล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็รูปแบบเหรียญเนี่ยสวยงาม
ใช่ครับ
นะคะด้านหลังจะเป็นพระพรหมนะคะซึ่งแบบเหรียญเนี่ยคมสวยงามมากนะคะ
ครับ ครับผม
วันนี้แฟนรายการโทรมาถามยี่หวาว่าชอบเหรียญนี้มากนะคะอันนี้เป็นเนื้อเงินแท้หน้ากากทองคำนะคะบูชาเนี่ยในราคา
ครับ ครับ ครับผม
3,500 บาท
ครับผม
เขาจัดสร้างแค่ 49 เหรียญ
ครับ
นะคะทีนี้บางท่านก็เลยถามว่าอย่างอันนี้เนื้อทองคำนะคะจัดสร้าง
ครับ
19 เหรียญบูชาอยู่ที่ 45,000 บาท
ครับผม
นะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังมีอย่างเนื้อชนวนเนี่ย200 บาทเท่านั้นนะคะจัดสร้าง
ครับผม
1,999 มีหลายๆท่านถามว่าสวยเหมือนเนื้อเงินหน้ากากทองคำไหม
ครับ เหมือนฮะเหรียญรูปแบบเดียวกันเหรียญเดียวกันฮะเป็นบล็อกเดียวกัน
ใช่ค่ะ บล็อกเดียวกันพิมพ์เดียวกันเพียงแต่รูปแบบของเนื้อหาเนี่ยเนื้อต่างกันราคาเลยต่างกันนะคะอย่างเนื้อทองแดงเนี่ยบูชาในราคา100
ครับผม ครับผม ครับผม
บาทเท่านั้น
ใกล้หมดแล้วฮะทองแดงเหลือไม่200-300เหรียญ
ค่ะนะคะก็คือถือว่าอย่างที่บอกไปว่าเพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ย
นะครับผม ครับ
เห็นบางเหรียญเอ๊ะทำไมสวยกว่าบางเหรียญสวยกว่าซึ่งจริงๆเหรียญเนี่ยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมอาจจะสวยที่เนื้ออย่างอันนี้เป็นเนื้อนวโลหะนะคะบูชาอยู่ที่500
ครับ ครับ ครับ
บาท
เหรียญจริงยิ่งสวยอย่างนะคุณนิวา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอันนี้นวะโลหะหน้ากากทองคำ
ค่ะบูชาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะจะสร้างแค่
นะครับผม ครับผม
49 เหรียญเท่านั้นนะคะ
ครับอันนี้นวโลหะเนื้อเงินฮะนวโลหะหน้าเงิน
หน้ากากเงินใช่อันนี้ใกล้จะหมดแล้ว
อันนี้เงินแท้นะครับ นะครับอันนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ
ค่ะ เพราะว่าสร้างแค่108 เหรียญเท่านั้น
ครับผม
นะคะบูชาเหรียญละ800 บาท
ครับ
ค่ะส่วนเนื้อเงินเนี่ยเป็นเนื้อเงินแท้นะคะ 1,700 บาท
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีเป็นเงินลงยาด้วยเงินลงยาเนี่ยบูชาในราคา
ใช่ครับ
2,000 บาทไหนพี่กบเดี๋ยวต้องขออนุญาตเอาเนื้อเงินมาโชว์ให้ดูและเนื้อเงินลงยาถ่ายมาไม่สวยเนาะ
ครับผม ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเรื่องเงินลงยามาให้ดูครับ
ค่ะ แต่ว่าของจริงเนี่ยสวยงามมาก
ครับอันนี้คุณต้นถ่ายมานะฮะหลับหูหลับตาถ่ายหรือเปล่าไม่รู้คุณต้นนะ
<laughs> นะเดี๋ยวจะต้องโดนปรับ
ฮะไม่ได้ดูเลยนะฮะไม่งามเลยนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวต้องดู
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาภาพจริงมาให้ดูเลย
ใช่เหรียญจริงจะสวยงามนะคะก็คุณผู้ชมสามารถเช่าบูชาวัตถุมงคลได้นะคะ 0876864999เพราะว่าเนี่ยจะมีพิธีพุทธาภิเษกอีกวาระหนึ่งคือวันที่8มีนาคมซึ่งเป็น
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ครับผม
เรียกได้ว่าวาระที่สามารถรับของได้เลยนะคะหลังจากปลุกเสกเนี่ยยี่หวาก็ประมาณสัก5วัน
ครับผม ครับ
ก็จะเริ่มจัดส่งวัตถุมงคลให้
ใช่ครับนะฮะ
วัตถุมงคลรุ่นนี้นะคะเข้าพิธีโอ้โห
เยอะมาก
นับไม่ถ้วนแล้วไม่รู้กี่วาระแล้ว
ผมนับไม่ถูกแล้วฮะเยอะมากนะครับแล้ววันที่5นี่จะเข้าไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกที่ยโสธรด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมนะฮะ
ค่ะที่ยโสธรมีงานพุทธาภิเษกนะคะของที่วัด
ครับพิธีใหญ่ ครับผม
ก็หลวงปู่อ่องได้นิมนต์ใช่ไหมคะ
ครับได้รับนิมนต์ไว้ครับ
ค่ะ ก็จะนำเหรียญเข้าไปปลุกเสกด้วยโอ้เรียกได้ว่าหลายพิธีหลายวาระมากอย่างล่าสุดพิธีน้องกุมาร
ครับ ใช่ครับ ล่าสุดนี้ก็พิธีร่วมพิธี กับน้องกุมาร
ใช่ค่ะที่หลวงพ่ออุดมทรัพย์นะคะจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเรามีภาพมาฝากคุณผู้ชมกันเพื่อเป็นการยืนยันว่าเหรียญได้เข้าพิธีจริงนะคะ
นะครับผม ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมนะเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับมารับชมกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชุลีกรขึ้นประนดน้อมขึ้นเหนือเสียงสัพพจุลโลดแห่งเทพพญาเจ้าจงปีเปรมปราโมทมโนสารจำนงแห่งองค์สมเด็จพระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์เรืองเดชอีกทั้งเท่าไทยเทเวศทั่วทุเทสาสาธุสเกต เทพพญาเจ้าอยู่ในชกามาปจรสวรรค์กาเมเทพพญาเจ้าอยู่ในกามภพจรูเปเทพพญาเจ้าอยู่ในโลกภพกิริสิขรัตเตอยู่ในห้วงมหานพสิงขอนเขตและขุนเขาจันตลิเขเทพพญาเจ้าคุณแน่นในอากาศวิมาเนเทพพญาเจ้าอยู่ในวิมานมาศรัตนมนเทียนทองทีเปรเทเทพพญาเจ้าอยู่ในทวีปน้อยและทวีปใหญ่จคาเมเทพพญาเจ้าอยู่ในบ้านเรือนไรและโรงนาภูมิมาเทพพญาเจ้าอยู่ในพื้นภูมิภาคจยันตุเทวาดูกรเทพพญาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงจงเสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยชลทลวิสเมเทพพญาเจ้าอยู่ในฝั่งน้ำและบนบกก็ไม่ได้เสมอกันยาคะกันทัพนาคาใช่แต่เท่านั้นอีตังยักษาคนทันในนคราชผู้เป็นใหญ่ติดท่านตาสันติเกยังเทพพญาเจ้าขอให้มีความสุขทุกตำบลมุนิวรวจนังทั้งเสด็จปู่พระฤาษีมุนีนาถทั่วทุกหนแห่งที่ท่านศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์ล้นด้วยตบะและเดชาบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญสัพพเทเวศทุกพระองค์ทั้ง16ชั้นฟ้าทั้ง15ชั้นดินทั้ง14ชั้นบาดาลท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มีเสด็จพ่อท่านท้าวทัตรสผู้ประจำทางด้านทิศตะวันออกเสด็จพ่อท่านท้าววิรุณหกผู้ประจำทางด้านทิศใต้เสด็จพ่อท่านท้าววิรูปเขผู้ประจำทางด้านทิศตะวันตกเสด็จพ่อท่านท้าวเวสสุวรรณผู้ประจำทางด้านทิศตะวันออกเสริมโชคช่วงชัชวาลตะการตากระเจิดเจิดวงการสารพัดข้าพเจ้าขอยอหัตถนมความตนเป็นน้ำดิเลกเทพขออัญเชิญสัพพเทเวศจงเสด็จลงมาในมณฑลพิธีจงเป็นพระกุมารทองของ หลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงปู่อุดมทรัพย์สิริพุทโธให้บังเกิดความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรื่องลือระบือนามไปทั่วในอนันตจักรวาลโลกธาตุขอให้กุมารทองรุ่นนี้จงมาเกิดความสำเร็จผลเป็นที่สักการะบูชาแม้นผู้หนึ่งผู้ใดได้ครอบครองเข้าบ้านเรือนสถานที่แห่งใดก็ดีจงให้เจริญสุขเจริญศรีสวัสดีเจริญพรอุดมโชคอุดมทรัพย์ให้บังเกิดความมั่งคั่งบริบูรณ์ในโภคทรัพย์ทั้งหลายก็นักการบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
มาเน ทีเปลเตตะคาเมตโรวนาคาเนเคหวตุมิเกเตภมมาภมมาจิยันตุเทวาสลัตลวิสมัย ยาคากันดาปนาคาดิตันตาสันติกิยังมุนิวรวัจนังสาธุเมตุนันตุธรรมสวนกาโรอายัมปตันตาธรรมสวนกาโรอายัมปตันตา ธรรมสวนกาโรอายัมปตันตาสาธุกาสะอารัตนังกะโรเม คุณพระเจ้าสร้างโลกคุณบิดามารดาคุณพระเจ้าคุณครูบาอาจารย์เทพพรหมเทวดาทั้งหลาย ผู้มีอิทธิฤทธิฤาษีชีไพรทั่วรอบรอบจักรวาลอยู่ภูเขาลำห้วยทุกธรรมที่ขอรัตนา มาพุทธาภิเษกเทวาภิเษกกุมารเทพด้วยทันใจ เพื่อให้สาธุชนทั้งหลายเอาไปสักการะบูชาเพื่อให้เกิดโชคโภคทรัพย์เกิดบารมีคุ้มครองป้องกันสิ่งเสนียดจังไรทั้งหลาย <coughs> ก็ให้ผู้ที่เอาไปสักการะบูชากุมารเทพโดยทันใจนี้ขอให้มีแต่ประสบโชคดีทุกทั่วหน้า <coughs> หดีมาเสมิงกายเกตาโลมานาคาตันตาตาโจมังตังหารุอาทิอาทินิจังวะกังอาทิยังยาปนังกิโลมกังเบียกังปะปะตังยันตังอันตะกุนังอุตริยันกริตังเมตังกัมมังบุโหโรยตัมเบตุเมตุวันโตตาเกโลสินจานิจานิจามุตังอัตเกมัตตุงกันติ เฮมตุวิปมาหิอภุอินทาอิเตโตระยะอีวาโยอิสรานะอิพุทธกงลังตุกโตปะกวาโมติปตังลังตุกโตปะกวาปุญญีตาวตุอลังตุกโตปะกวาทาโสมาโอลังตุกโตปะกวายะพะอุมะอลังสุกโตภควานะโมพุทธายะนะมะปะทะจะปะกตะนะมะมะนะนานะนาอุนะโมพุทธายะมาปัตนาปะกตะมะนะนะมะมะมะ <coughs> มะโอมะนะโมพุทธายะปะตนะมะกตะระกะอนะนะมะมะอาอุนะโมพุทธายตนะปัสสะปะกะอุนะนะอุมะมะอุวะโอ <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินะโมพุทธายะสิตังอาอาอิอิอุอูเอไออุอาวังกะกะจัตยะตตนะตตนะปะปะมยะละวะสหรังติโสภะคะวะลังสัมมาสัมพุทโธวิชา จรสัมปโนสุขโตโลกวิทุอนุตตโรปุริธรรมสารติสัจจเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอปฏิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยปฏิปันโนภควโตสังโฆมีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
รัฐ ព្រះសន្ធិ ក្នុង ព្រះស្អាត នៃតយោ បារមី នេះ មកឲ្យចៃ សទ្ធា ព្រះទ្រង់ សម្រាប់ ព្រះសន្ធិនៅក្នុង ព្រះប្រាំ ព្រះអង្គ សូមមកជួយ ស្រោចស្រង់អត់ ចិត្ត ក្នុងកាយឲ្យ សុខសប្បាយបនបារមីសូមជួយកម្ចាត់សូមជួយបំបាត់សូមជួយរំលឹកដល់ឲ្យចាត់ទុកចាត់សោកចាត់ទុកចាត់ភ័យសត្វរៈស្នេហ៍ជ្រៅនសន្ទុអសេតោសន្តោសតិងសេកេសពុទ្ធនាងអខបតោបមោទតិកាយកម្មងវាចាកម្មងពុទ្ធខិណាផកណានកតនផន្តន្ទេបតខិនេអាយុវកតោ
ยะตังจตาริปุริส
ธนวัตโกสิริวัตโกยสาธุกโรคพยังสุขังพลังสิจันโนโคขังวุฒิสิยัตตะวัชายจริสิทธิพระวันเตระโสหนังระทังอิสวาสุสุสวาอินะเมตตาโมกนายะบินดูทุตตานิชัยเมระอภิโมจึงโอมสมติฟัง
ครับผมนะฮะเป็นภาพพิธีก็น้องกุมารเทพรวยทันใจ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เหรียญหลวงปู่อ่องที่ตาธโมเนี่ยได้ปลุกเสกพร้อมกัน
ใช่ค่ะ
นะครับมีหลวงพ่ออุดมโชค
ค่ะ
นะหลวงพ่ออุดมทรัพย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็หลวงพ่อเพิ่มทรัพย์และอาจารย์แว่น
อืมค่ะ
นะครับหลวงพ่อท่านบอกว่าหลวงปู่ท่านบอกต้องเกี่ยวกับทรัพย์เงินเงินทองทองทั้งหมด นะฮะวันนั้นหลวงปู่อ่องมาไม่ได้ติดงานนิมนต์อีกที่หนึ่งก็เลยมาไม่ได้นะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็แต่ว่าก็ฝากเหรียญมาเข้าร่วมพิธีนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า
ใช่ครับ ครับผม
หลวงพ่ออุดมทรัพย์เนี่ยท่านเรียกได้ว่าทางศรีสะเกษเนี่ย
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นที่ฮือฮาแล้วก็เป็นที่รู้จักนะคะในกลุ่มเรียกได้ว่าคนที่เล่นพวกเครื่องรางของขลังอันนี้ก็ดัง
ครับ ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็แฟนๆรายการเราหลายๆท่านเนี่ยถามมาเรื่องรูปเหมือนรูปหล่อของท่านนะคะก็มีความสนใจกันเยอะ
ครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากนะพอดีรายการ ผมมาออกไม่ทันนิดนึงเพราะว่าท่านมา วัดสุทัศน์วันที่ 21 22นะฮะพอดีผมก็ยังติดธุระอยู่กลับมา
ใช่ ใช่ค่ะ เพิ่งกลับมาจากอุบลก็เพิ่งมาจัดรายการก็เลยไม่ได้แจ้งแฟนรายการก่อนนะคะไม่งั้นจะได้มีโอกาสก็ถ้าแฟนรายการที่กรุงเทพค่ะ
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ท่านมาไหว้ครูนะฮะลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะฮะ
ก็แต่ว่าถ้าอย่างที่บอกไปว่าท่านไหนมีเวลานะคะก็อยากจะเรียนเชิญแนะนำไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะก็หลวงพ่อเนี่ยท่าน
ครับผม ครับผม
เรียกได้ว่าลงคาถา
ครับผม
นะคะลองไปกราบนมัสการท่านที่วัดดูจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆ
ครับเรื่องค้าขายนะผมแนะนำนะฮะสำหรับท่านใดที่ค้าขายไม่ดีนะฮะ
ให้ ค่ะ ค่ะ
ไปได้เลยครับนะไปหาท่านฮะขนาด
ค่ะ
ท่านผู้ใหญ่อยู่ที่ อัมพวา
ค่ะ
แม่กลองหรืออัมพวามหาชัยเลยครับขออภัยผมจะสับสนตรงนี้เรื่อยนะครับผู้ใหญ่เคนนะฮะนี่ก็
ค่ะ อืม ค่ะ
เปิดร้านอาหารอยู่นะฮะเปิดร้านใหม่มาบอกซบเซามากขายไม่ดีเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมก็เอา วัตถุมงคลนะฮะเครื่องรางของท่านเนี่ยไปให้
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ขายดีมากเลยฮะขายดีแบบเต็มทั้งสองร้านอะ
อืมค่ะ ใช่ค่ะส่วนแฟนรายการนะคะที่เช่าจองกุมารไปเช่าจองกุมารของหลวงพ่ออุดมทรัพย์ไปนะคะอดใจรออยู่กำลังจะส่งอยู่นะคะก็ภายในวันสองวันนี้ก็น่าจะส่งครบหมดนะคะก็เรียกได้ว่าก็ใกล้จะได้รับวัตถุมงคลกันค่ะนะคะ
ใช่ครับ ครับผม ครับผม สำหรับเหรียญหลวงปู่อ่องก็โค้งสุดท้ายแล้วนะฮะเพราะวันที่8
ใช่ค่ะ
มีนานี้ฮะวันนี้ทำไมพูดติดติดขัดขัดก็ไม่รู้นะฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ วันที่ 8 มีนานะคะจะมีพิธีพุทธาภิเษกนะคะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอตระการพืชผล
นะครับผม ครับผม ครับผม
นะคะก็เรียนเชิญแฟนๆรายการนะคะสามารถไปร่วมงานได้นะคะแต่ท่านไหนที่จองวัตถุมงคลไว้ยี่หวาจะเริ่มส่งให้ประมาณวันที่
ใช่ครับ
13นะคะขอเวลาเดินทางกลับมาจากอุบลนิดนึงนะคะหลังจากพิธีประมาณ
ครับ ใช่ครับ
5 วัน
ครับผม
เราก็จะเริ่มทยอยจัดส่งวัตถุมงคลให้คุณผู้ชม
ใช่ครับ
ท่านไหนที่สนใจนะคะโทรสอบถามรายละเอียดได้ 6864999 นะคะ
ครับผม
ก่อนที่วัตถุมงคลบางรายการจะหมดนะคะก่อนที่วัตถุมงคลราคาจะเปลี่ยนเป็นราคาหลังจอง
ใช่ครับ ครับ
นะคะต้องเรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเปิดจองอยู่
ใช่ครับ
นะคะมีโอกาสก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้เช่าจองไว้
ครับ
เหรียญรุ่นนี้ของหลวงปู่อ่องเนี่ยสวยเขาเรียกว่าคือแบบรูปแบบเนี่ยสวยงามมาก
สวยงามมากครับ
เหรียญจริงยิ่งสวยกว่าในรูปนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอยู่เห็นเหรียญจริงมาแล้วเพราะว่าเข้าหลายพิธีก็แอบไปดูของเขามานะคะสวยงามจริงๆค่ะอยากจะฝากวัตถุมงคลหลวงปู่อ่องไว้
ครับ ครับ ใช่ครับ นะฮะ ครับเป็นรูปแบบเหรียญที่กำลังน่ารัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเท่าเหรียญหลวงปู่คุณอนุตตโล
ค่ะ
นะฮะเท่ากันนะฮะ
เทียบกับ มือพี่กบไหมคะอันนี้คือเหรียญเป็นเนื้อทองแดง
นะฮะ นะครับผม
ของ หลวงปู่อ่องนะคะก็คือว่าเอาให้ดูลักษณะไว้กับมือพี่กบไว้กับนิ้วก็คือลักษณะประมาณนี้นะคะขนาดของเหรียญ
นะฮะ เนี่ยเหรียญจริงสวยมากนะฮะสวยงามมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอยู่ที่วัดหมดนะฮะผมก็ได้มาเหรียญเดียวนะฮะ
ค่ะ
คุณต้นก็ไม่ค่อยจะมาเอามาให้นะฮะ
อันนี้เป็นเหรียญตัวอย่างก็จะค่อนข้างดำเยอะนิดนึงเพราะว่าธรรมชาติของเนื้อทองแดงนะคะคุณผู้ชม
โดนแอร์โดนอะไรนะฮะเขาจะ ผิวเผลเขาจะ
อีหว่าจะแนะนำท่านไหนที่ชอบเก็บเป็นทองแดงเก่าไว้สภาพนี้เลยแต่ถ้าท่านไหนที่ชอบเป็นแบบทองแดงใหม่วิ้งวิ้งเนี่ยสามารถล้างได้นะคะแต่ถ้าบางท่านชอบเป็นผิวไฟเนี่ยอีหว่าแนะนำแบบนี้นะเพราะว่ามันจะเห็นถึงความเก่าความสวยของเนื้อ
ครับ ครับ เนี่ยจะให้คุณยี่หวาดูใช่ไหม
ค่ะ
อักขระนะด้านหลังนี่นะโอ้โหชัดเจนมากนะครับแล้วก็
ค่ะ คมชัดมาก
หน้าพระพรหมนี่สวยงามมากนะครับ
ค่ะ
ถ้าหยิบส่องกล้องมาดูนะจะเห็นแล้วทั้ง3หน้าเลยนะสวยงามมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับหน้าที่4เห็นไม่ได้ครับเพราะหน้าที่4อยู่ด้านหลังเข้าไป
อ๋อ
นะฮะพระพรหมนี่มี4 หน้านะฮะแต่เหรียญเนี่ยจะแกะได้แค่3 เพราะว่าจะเป็น4มุมนะฮะมุมหลังนี่แกะไม่ได้นะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ขออีกทีนะฮะเดินหน้าพระพรหมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม ครับผมนะฮะ
เอ๊จะ ให้เทียบกับขนาดยังไงดีพอดีเราไม่ได้ทำขนาดมาให้เนาะ
สวยฮะดูในขนาดเหรียญนะดูหน้าเน้อนะฮะตาเตอขยิบได้เลยนะครับ
ค่ะ คมชัดนะคะเหรียญสวยงามมากอย่างเนื้อทองแดงเนี่ย 100 บาทเท่านั้นถือว่าถูกมากๆสำหรับยุคเศรษฐกิจสมัยนี้นะคะคุณผู้ชมต้องรีบสั่งจองแล้วเนื้อทองแดงถ้าเกิดหมดเนี่ยหลังจองราคาจะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะคะ 0876864999 ค่ะ
นะครับผม นะฮะ ครับ ครับผมนะฮะ ครับอักขระเลขยันต์นี่ถือว่าคมกริบนะฮะเรียกเป็นพรหมประธานอะไรนะที่คุณต้นบอกนะฮะ
แล้วที่สำคัญเลยคือหลวงปู่อ่องเนี่ยท่านเขียนอักขระมาให้นะคะคือเขียนอักขระมาล้อมรอบที่ยันของเหรียญเนี่ยท่านเขียนให้เองนะคะอย่างที่บอกไปว่าเรื่องอักขระยันนะคะหลวงปู่อ่องเนี่ยท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่กรรมฐานแพง
ครับ ใช่ครับ ฮะ ครับผม ครับ ครับฮะ
ซึ่งก็เป็นศิษย์สายตรงของสำเร็จลุนนะคะทางสายอีสานเนี่ยถือว่า
ใช่ครับ ฮะ
วิชานี้ถือว่าเก่ง อะไรเขาเรียกอะไรนะ
ถามว่าอาวุโสตอนนี้ท่านก็อาวุโสสุดนะฮะนะครับผม
ค่ะ ปัจจุบัน 88 บวชตั้งแต่เป็นเณรนะคะคุณผู้ชมก็คุณผู้ชมนับพรรษาเอานะโอ้โหถือว่าเรียกได้ว่าอาวุโสจริงๆค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม ถือว่าเมืองละการนี่ท่านอาวุโสสุด นะครับผมงั้นเดี๋ยวขอพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ